Kuro Kuben.
เงาเงาจากคุณฟ้าขอขึ้นมาผ่านแอปสกิดด้วยนะคะจะให้คุณฟ้าแล้วด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่อิดด้วยนะคะให้เงินรางวัลคนแรกเลยห้าสิบบาทเขาไม่ได้อยู่ที่ร้านพี่เขาดูทางบ้านเขาก็สแกน
Dominating.
คิว อาร์โค้ดแล้วก็ให้เขาอยู่นครนายกนะพี่อิดนะเป็น
Unstoppable.
เอฟ ซี
เป็นคนที่จิตใจดีที่สุด
จิตใจดีที่สุดเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของทุกวงในบ้านเพื่อนด้วยขอบคุณพี่อิดด้วยนะคะเปิดซิงให้หนูแล้วห้าสิบบาทด้วยนะคะเดี๋ยว
ได้ดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆไปนครนายกเห็นว่าเดี๋ยวจะไปเลี้ยงบะหมี่โหน่งหนูด้วยไงขอบคุณพี่อิดไว้ก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะมามีขอเพลงมาแล้วนะคะเปิดตัวเขา Three Man Down ถ้าไม่ได้ขอเสกโลโซ ไม่คนละโยชน์เลยนะเอาจริงกับ Three Man Down กับเสกโลโซแต่ไม่เป็นไรหนูอะถามว่าหนูร้อง Three Man Down ได้ไหมหนูจะร้องเสกโลโซเพราะหนูร้อง Three Man Down ได้เออแล้วก็มีซานฟรานซิสโกนะคะซานฟรานซานฟรานเออซานฟรานซิสโกสตรีด้วยนะคะร้องได้ไหมเอาละ
Rampage.
ตามกาฟิลให้หน่อยได้ไหม ดอกไม้กับหัวใจไอแซคมือกองไหลกระแทกจอไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ หมายถึงอะไรอะ
ไหลกระแทกจอหล่อกระแทกใจ
อ๋อ